นี่วันนั้นทำสายบัวต้มกะทิค่ะ อยากกิน สายบัวต้มกะทิใส่ปลาเค็มนะคะ เขาเรียกหล่นไหมหล่นเนาะ สายบัว ต้มเละๆหน่อยๆค่ะต้มเละหน่อยนึง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรค่ะกะทิแล้วก็มี ปลาเค็มน้ำตาล ก็เกลือหน่อยๆนึงเพราะมันไม่ไม่รสปลาเค็มจะจืด ต้มเละ อันนี้เป็นแกงแกงขี้เหล็กค่ะ นี่ พี่เข้ามาจากบ้านเอามาฝากวันนั้นแกงใส่กะทิ ซื้อกะทิครึ่งกิโลทำได้สองอย่างนะคะ ไม่ต้องใส่หมูใส่อะไรค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง รสชาติโอเคแล้วเนี่ย แกงแกงกินเองค่ะ จะไม่ใส่ผงชูรสจะไม่ใส่รสดีนะคะ วันนั้นจะแกงประมาณนี้ค่ะจะไม่จะไม่กินผงชูรสกับรสดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ แกงขี้เหล็กจะขมหน่อยๆ ค่ะ ขมนิดนึงเติมน้ำตาลหน่อยนึง จะเผ็ดซื้อพริกแกงมา เครื่องพร้อมเลยค่ะ กินเป็นยานะคะ เดี๋ยวก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะเดือดแล้ว อันนี้ต้มสายบัวค่ะ ต้มกะทิสายบัวค่ะจบคลิปแค่นี้นะคะ